สวัสดีครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ Angel นะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟ mod นะครับเซิร์ฟนี้นะครับเปิดมาคนค่อนข้างเล่นเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลยว่าระบบงานต่างๆแล้วก็ภายในเซิร์ฟเวอร์นี้ครับค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็ใครที่นะครับหาเซิร์ฟเวอร์เล่นเซิร์ฟ mod เล่นนะครับผมเซิร์ฟนี้เลยนะครับผมตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ จะวันลอยกระทงแล้วนะครับทุกคนก็นะครับใครที่อยากจะลอยกระทงก็สามารถมาเซิร์ฟเวอร์นี้ได้เลยนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมระดับแรกนะครับผมต้องทำอย่างไรบ้างสำหรับเด็กใหม่นะครับกดกระเป๋าเข้ามาเลยนี่ ครับเข้ามานะครับของก็จะได้จะเป็นเงินนะครับผมแล้วก็จะมีพวกกล่องซ่อมอาหารน้ำนะครับผมของต่างๆที่เขาให้เรามานะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับแล้วเซิร์ฟนี้นะครับจะมีท่าเต้นที่แบบโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยนะครับทุกคนดูดิ นะครับท่าเต้นที่แบบใช้
โย่และนี่คือเสียงจากหมาวัด
แบบ แต่ละท่านี่สุดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมโอ้โหดูดิ
จากที่เคยเป็นหมาจรจัดไม่รู้ว่าใครพาปล่อยในวัดจงตั้งใจฟังนะก่อนโดนทิ้งมึงต้องวิ่งหนีก่อนถ้าถูกจับได้มึงต้องโดนใส่ซอกก่อนจะ
แม่มีท่าลิงกังด้วยอันนี้ท่าอะไรวะเนี่ย โยกตูดหรือเปล่า โอเคนะครับผม และก่อนจะไปทำงานนะครับอย่าลืมมาร้านค้าด้วยนะครับมาซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วก็ซื้อเบ็ดตกปลาเหยื่อนะครับผมเอาไว้ตกปลาเนาะนะครับก็อันนี้นะครับก็จะเป็นเบ็ดนะครับเราก็ซื้อไปเลยนะครับถ้าเราจะไปตกปลานะครับแต่อย่าลืมซื้อโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับในราคา สามพัน นะครับแล้วก็ กดซื้อไปนะครับผม โอเคนะครับเราก็ซื้อไปให้หมดเลยก็ได้นะครับเงินที่เขาให้เรามานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดู ตู้ เอ ที เอ็ม บ้างนะครับอันนี้ก็จะมีเงินอยู่ ห้าพัน นะครับในตู้ เอ ที เอ็ม นะสามารถฝากถอนเงินโอนได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราดูโทรศัพท์มือถือกันบ้างนะครับแน่ก็จะเป็นรูปแบบ iPhone ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะครับจะเป็น iPhone สิบ หก นะครับผมอ่า สวยเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเบิกรถนะครับรถเด็กใหม่นะครับให้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับให้มาก็จะเป็น อาร์ สามสิบสาม เลยนี่โอ้โหแบบ เด็กใหม่ดีมากเลยได้รถ อาร์ สามสิบสาม ใช้เลยนะครับไม่ใช่เป็นรถแบบ กำๆนะครับผมเออประมาณนั้นนะครับ เอ๊เป็นไงเฟี้ยวเลยเอาไปแต่งได้นะครับทุกคนอ่า นี่สวยเลยนะครับแต่งมาให้พร้อมเลยนะครับผม นี่ ถ้ามือถือก็จะเห็น mod ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูงานอาชีพภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันบ้างนะครับงานอาชีพแรกนะครับก็จะเป็นงานอาชีพเก็บปลาหมึกนี่แล้วก็เก็บไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บข้าวนะครับเกี่ยวข้าวเออ นะครับผมคนค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวข้าว แล้วงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บทุเรียนนี่ ระวังหนามแทงมือนะครับทุกคน <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาที่เลเบลกันบ้างนะครับผมนี่เลเบลค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลยอันนี้นะครับเอาไว้ครับกุญแจนะครับแล้วก็ครับของต่างๆนะครับผมนะก็มาครับได้ที่นี่เลยนะครับผมนี่อุปกรณ์ที่เขาจะต้องใช้ก็ตามนี้เลยนะครับผม นะครับแล้วก็ครับไปเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นจุด craft อาวุธนั่นเองนะครับผมใครที่อยากได้อาวุธชิ้นไหนก็มาดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น craft ที่เอาไว้เล่น story นะครับผมยาฮิวนะครับยาปั๊มนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น craft ของทั่วไปนะครับผมก็ประมาณนี้ครับอยู่ที่เลเบลนะครับก็มาดูได้นะครับในที่เลเบลนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันบ้างนะครับผมนะครับอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นสุ่มกาชานะครับผมนะครับจะมีกาชาให้มานะครับผมนี่นะครับถ้าใครสุ่มกาชาได้รถนะครับผมก็จะเป็นรถรุ่นนี้นะครับผมแมคดาเลนนะครับผมโหค่อนข้างสวยเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูร้านร้านค้าเปลี่ยน skin กันบ้างนะครับผมร้านค้านี้ก็จะเป็นร้านค้าที่เปลี่ยน skin ค่อนข้างสวยเลยแต่ละแต่ละตัวเนี่ยสวยมากเลยนะครับทุกคนก็ใครอยากจะเปลี่ยน skin ก็มาได้นะครับผมในจุดนี้นะครับอ่าอย่าลืมใส่ชุดไทยกันด้วยนะครับจะลอยกระทงแล้วนะครับทุกคนอ่านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีให้เราเปลี่ยนหน้ากากด้วยนะครับทุกคนเราซื้อหน้ากากได้นะนี่เดี๋ยวใส่ให้ดูนี่นะครับหน้ากากอ่าหน้ากากลิงนะครับผมนี่ใส่ชุดไทยละพร้อมลอยกระทงแล้วนะครับวันศุกร์นะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราดูร้านขายรถกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านขายรถนะครับทุกคนจะมีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วมีรถเก๋งรถยนต์นะครับผมก็มาเลือกดูได้นะครับในร้านขายนะครับร้านขายรถนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็มาดูได้นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นจุด เอ เอฟ เค นะครับทุกคนถ้าเราได้เหรียญนะครับผมเราก็สามารถไปแลกของได้นะครับทุกคนในจุด เอ เอฟ เค นี้นะนะครับเราก็มาที่จุด เอ เอฟ เค นี้ได้เลยนะครับใครที่อยากจะมาก็มาได้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคนก็มา เอ เอฟ เค เยอะนะครับผมเต็มเลยนะครับเดี๋ยวลงลงไปด้านล่างละกันนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญ เอ เอฟ เค แลกรถจะได้รถรุ่นไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิกกันนะครับที่เราแลกมานะครับผมก็จะเป็นรถรุ่นนี้เลยนี่โอ้โหค่อนข้างสวยเลยจะมันมันจะเป็นเหมือนแลมโบนะทุกคนรู้ว่าแลมโบแล้วผมไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนน่าจะเป็นแลมโบแหละทุกคนนะครับนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับทุกคนก็จะได้รถประมาณนี้นะโอเคนะครับถ้าใครอยากจะเล่นก็มาเล่นได้นะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเป็นเซิร์ฟ mod ที่นะครับคนค่อนข้างเล่นเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ๊งๆให้ช่อง บี เอ็ม เค กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมใครอยากติดต่อจ้างงานติดต่อมาได้เลยนะครับถูกนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอคลิปหน้านะครับทุกคน
Get live. Get live.